ดีใจไป
สวัสดีทุกท่าน อันนี้ก็ ยก
ไอ้
นะ
มาไอ้เนาะ
เอาของเอาอะไรขึ้นรถนะท่านอ่ะ
บางทีก็กะไอ้ เขาไปเอา
มาดังเป็นเคยเมื่อไหน
โอ้ยให้มานั่งเนาะอะไรอ่ะ อะไรมานั่งนึกอะไรต่างๆเนาะ
ถ้ามือนะบ่แล้วไม่ใช่เนาะช่วยเครื่องเท่า
บางทีอะไรเฮิมอะไรก็โอ้ยภาษาพวกพวกได้นะ เอฟซีเอฟซีเกิดมัน
ผมเคย เออที่กรรมดา
เนาะ
อะไรในนะครับครูบาโต้ในนะ
อืม
และบุกละ
เออ น่าออก ตอนนั้นเขา เขาเพิ่นเป็นอะไรออกเป็นอะไรไปไหนเลย วะวะวะ วะเนี่ย ออกไป อะไรวะ เอาอะไร ว่าด้วย ว่าเนี่ย
ไปไม่เอียดูก็เกิดมั้ย กินเฮลอันที่เรื่องไอ้กินเฮล ที่ทุ่งเจาะนี่นะ ตุกชอบปุ้ยตัว แม่ดอกร่วงในร่วงนี่นะยานัด ต้องมาอัดใจบืนนะ อะดอก ร่วงอยู่อุ้ยหา ในหลังกันแท่นไหนล่ะในในใน ในในดอกร่วงอยู่อุ้ยนะ ไตกระบืน
โอ้ โห อัด ไปตัดไปโอ้ย มีตัด
เอาอันกันแผ่นกันในอัน อันกระบืนหลานต้องหล่ะ
จะเพิ่มเอาเอาไปสร้างไปสร้างอย่างอื่นดีกว่าเนาะ
อันนี้ก็เป็นแผ่นหลังคาที่มันเหลืออยู่นะทุกท่าน เอ่อเดี๋ยวก็ขนกลับนะทุกท่าน เออ ในขณะเดียวกันทางโน้นก็กำลังรื้อ แม่ของสามารถบังคับ ให้รื้อ เอา เจลีก็กำลังรื้ออยู่ เออ
กำลังทำงานอยู่กัน
เออเอาค่อยๆรื้อแล้วก็เผาอันไหนบ่เอาก็ได้ รื้อเอาเอง เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมมายาม
เออแล้วมาเยี่ยมมายาม
คอยมาดูว่าเรียบร้อยดีหรือยัง
อย่าลืมเด้อ
เออ เดี๋ยวผ่านมาทางทางนี้จังมาเยี่ยมมาเบิ้งว่าฮื้อแล้วหรือบ่ ฮะ
ดูแลระบอหรือยังทันแล้วก็ตี
เดี๋ยวปีหน้ามาเบิ้งอ้าวยังอยู่คือเก่าอยู่อ่ะ
อันนี้เกินไหม
อ่า อืม อันใดที่เป็นฟืนพูนว่าลากไว้ไปพุ่นหลด
เออลากลองเนาะตัวโอเค
อืมอัน ไว้ง่ายพื้นที่เขาให้มันสะอาดคือเก่านะ
เออเอาดอก
ให้มันเรียบ
เอาดึงติดต่อไปเจ
อืม
เอาดึงเอาดอกเนาะเอาตัว เนี่ยอยู่ฝาก ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เลย เออที่หลังเนาะ
อืม เอารื้อไป นะทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ